ครับ ทีมงานสะท้านทุ่งครับ คลิปนี้ก็ เป็นกขหกหนึ่งครับ ก็สองแปลงครับ แปลงละเก้าไร่นะครับสิบแปดไร่นะครับตอนนี้ แปลงนี้ได้ไปแล้วนะครับสามอุ้มครับ เนี่ยบนรถนะครับเทบนรถไปแล้วสามอุ้มครับ ก็ฝนตกครับตกทุกวันครับ วันนี้ก็บ่ายนะครับ เจ้าของเพิ่งจะให้มาเกี่ยวนะครับ ตอนบ่ายนะครับ เนี่ยน้ำเต็มนาเลยครับ นี่ครับ ก็ฝนตกแล้วน้ำก็เปิดไม่ออกครับ เนี่ยน้ำในนาก็ ยังมีอยู่ครับตรงไหนที่ล้มก็แช่น้ำไปนะครับ ทีนี้เจ้าของนาก็ต้อง เข้าใจนะครับ ก็สอยได้แต่บนๆนะครับ ถ้าเกี่ยวไปทั้งหมดก็ตู้เปียกนะครับแล้วก็จะถูกตัดราคาด้วยนะครับ ข้ามมาอีกแปลงนึงนะครับแปลงนู้นก็ได้ไป เกือบสี่อุ้มนะครับอุ้มสี่ก็เหลืออีกหน่อยหนึ่งก็เต็มครับ ตอนนี้รถไปลงข้าวอยู่ครับ ครับก็เสยบนๆเอาแล้วก่อนนะครับ มันตักหมดไม่ได้นะครับ เนี่ยก็เหลือไม่เยอะครับเนี่ยเหลือก็ไม่เยอะครับ ของการโจ๊กก็ผ่ากลางมาเลยครับไม่ต้องรอครับ แล้วฟางก็เปียกๆนะครับ แปดไร่นะครับแปลงนู้นก็เก้าแปลงนี้ก็เก้าแล้วครับ แต่รวงค่อนข้างดีครับแปลงนี้รวงค่อนข้างดีก็ขอหกหนึ่งนะครับ อ่ามีติดปากนะครับ มาตักได้ประมาณนี้นะครับ พื้นยังเปียกอยู่ครับ แต่ว่าล้มส่วนน้อยครับล้มก็รอบรอบพนาก็ใต้ต้นไม้ครับ ว่าอันนี้เขาสนับสนุนไงเนี่ยโอ้โหโอเคโอเค
ได้ไล่ละเกียนเอาแล้ว
ได้ไหมได้ไหมโอ้ โอ้ดีครับได้ได้ละเกวียนเจ้าของนา อ่ะนี่ครับไปลงข้าวเดี๋ยวสอบถามดูว่า ได้ราคาเท่าไหร่ครับแล้วก็ได้กี่เกวียนครับ ได้จักเกวียน อ่าได้จักเกวียน ได้กี่เกวียนอ่ะ เก้าเกวียนกว่าบ่ โอเคครับก็
ได้แปดร้อย
แต่ แต่พันสองโอเคครับก็ตามนี้นะครับ ราคาแปดพันสองครับแล้วก็ได้ได้ละเกวียนนะครับเก้าเกวียนกว่าครับ ก็นั่นนะครับ ที่ว่า ล้มแช่น้ำอ่ะเราก็ต้องเกี่ยวไปอย่างนั้นนะครับ ไม่งั้นจะถูกตัดราคาหมดเลยนะครับไอ้ข้าวที่ตั้งอยู่ก็จะเสียราคาไปด้วยนะครับ อาจารย์สันก็เดี๋ยวรอเทก่อนครับ ก็แปลงนี้ก็น่าจะได้นะครับ ขอขอสี่หนึ่งนะครับ เอ้ยขอขอหกหนึ่งครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับเจอกันคลิปต่อไปครับ